ทุกท่านคะ ถ้าไม่ได้เห็นกับตา น้องนกไม่เชื่อแน่ๆเลยนะคะ วันเล่นสงกรานต์แท้ๆค่ะ ชาวไทยยังร่วมใจกันทำแบบเนี้ย สุดยอดมากๆเลยนะคะ อุ๊ยขนลุกเลย อุ๊ย <laughs> มันเป็นภาพที่แบบประทับใจมากๆเลยค่ะทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวลาวบ่าวกึมุเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอเนี้นะคะ น้องนกก็มีเรื่องราวที่น่าประทับใจเกี่ยวกับชาวไทยมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งประเด็นที่น้องนกจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือเรื่องชาวไทยยืนตรงเคารพธงชาติในวันเล่นสงกรานต์นะคะ ทุกท่านค่ะ เมื่อได้เห็นคลิปวิดีโอแล้วนะคะ โอ้โห น้องนกสุดอึ้งมากๆเลยค่ะ ไม่คิดเลยนะคะว่าชาวไทยนะคะ ในขณะที่เล่นน้ำสงกรานต์อยู่ดีๆนะคะ พอได้ยินเสียงเพลงชาติไทยขึ้นมาเท่านั้นแหละค่ะ ทุกคนค่ะ ต่างหยุดสงัดนะคะ ยืนตรงเคารพธงชาติ พร้อมด้วยร้องเพลงชาติไทยไปด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าชาวไทยจะร่วมใจกันทำแบบนี้นะคะ แบบ เอาตรงๆนะคะ ทุกท่านค่ะ หาดูอยู่ที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ แบบนี้ มีอยู่แค่ประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกค่ะ ทุกท่านค่ะ อันนี้น้องนกพูดเรื่องจริงเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนอะเห็นว่าวันเล่นสงกรานต์อยู่ดีๆนะ อยู่ที่ประเทศอื่นนะ ได้ยินเสียงเพลงชาติไทยนะคะ ก็ยังร่วมใจกันยืนตรง พี่ๆ FC คอมเมนต์ลงใต้คลิปวิดีโอพร้อมด้วยแนบลิงก์มาให้น้องนกดูเลยค่ะ น้องนกเชื่อว่าไม่มีแน่นอนเลยค่ะ อยู่ที่ประเทศไทยเท่านั้นจริงๆค่ะ และในฐานะที่น้องนกเป็นคนลาวอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ น้องนกก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ เล่นน้ำสงกรานต์อะไรทำไมอยู่ดีๆนะคะ ได้ยินเสียงเพลงชาติขึ้นมาแล้วทุกคนนะคะ จะร่วมใจกันยืนตรงนะคะ ทุกท่านค่ะ เห็นแล้วก็แบบสุดอึ้งมากๆเลยนะคะ มีแค่ประเทศไทยเท่านั้นจริงๆนะคะ ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูคลิปวิดีโอกันก่อนเลยค่ะ ทุกท่านค่ะ น้องนกก็ต้องกราบขออนุญาตเจ้าของคลิปต้นฉบับด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ดูสิคะทุกท่านค่ะ แต่ละคนนะคะกำลังเต้นกันอย่างมัวมันสุดๆเลยค่ะ ดูสิคะ โอ้โห ภาพบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ที่ประเทศไทย ดูทีไรก็ตื่นเต้นไปตามๆเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ คลึกครื้นมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ เต้นกันอย่างมัวมันแบบนี้ แต่ไม่คิดเลยนะคะว่า เมื่อพอถึง เพลงเคารพธงชาติมาเท่านั้น ดูสิคะทุกท่านคะ ยืนตรงกันหมดแล้วค่ะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ และผู้ชายส่วนมากนะคะ เขาจะทำแบบนี้นะคะ พร้อมร้องเพลงชาติไปด้วยค่ะทุกท่านคะ ดูสิคะ อุ๊ยขนลุกเลย อุ๊ย <laughs> มันเป็นภาพที่แบบประทับใจมากๆเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ โอ้โห มีหนึ่งเดียวอยู่แค่ไทยเท่านั้นนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าจะมีแบบนี้ด้วย โอ้โห ดูสิคะทุกท่าน และแล้วหลังจากที่เพลงชาติจบไปนะคะ ทุกคนก็เริ่มมาเล่นน้ำกันเหมือนเดิมแล้วค่ะ โอ้โห ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่น้องนกได้พาทุกท่านมาดูกันในวันนี้นะคะ เห็นแล้วแบบสุดอึ้งมากๆเลยนะคะ ทุกท่านค่ะดูเมื่อกี้นะคะ ขนน้องนกลุกเลยค่ะ โอ้โห แบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ ทุกท่านค่ะไม่เคยเห็นจริงๆนะคะ และต่อกับประเด็นเนี่ยนะคะ น้องนกก็มีความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทย มาอ่านให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกด้วยนะคะ ซึ่งในความคิดเห็นดังกล่าวนะคะ เวลาที่น้องนกได้ไปอ่านมาแล้วนะคะ น้องนกมีความประทับใจมากๆ ก็เลยได้นำมาอ่านให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังไปด้วยกันอีกครั้งนะคะ ซึ่งความคิดเห็นของชาวไทยท่านแรกนะคะ เขาก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ผมเป็นอีกคนที่ก้าวขาไม่ออกเลยทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเพลงชาติไทย มันเป็นเองโดยอัตโนมัติ โอ้โห ทุกท่านค่ะ และความคิดเห็นของชาวไทยท่านถัดมานะคะ ท่านเนี้ยเขาก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า คนไทยยืนตรงเมื่อได้ยินเพลงชาติคือ สำนึกในพระคุณของบรรพบุรุษ ที่ท่านได้เสียสละเลือดเนื้อ และชีวิต ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานไทย ได้เป็นไทยมีชีวิตที่ดี มีเสรีภาพ มีชีวิตที่ดีแบบทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ดีที่สุด แต่ไทยเราก็ได้เริ่มเดินไปในทางที่ถูก และดีกับคนไทยแล้วสำนึกในพระคุณของบรรพบุรุษครับ โอ้โห ทุกท่านคะ ความคิดเห็นของชาวไทยท่านเนี้ยนะคะ กินใจน้องนกมากๆเลยค่ะ และเรามาต่อความคิดเห็นถัดมาของเราค่ะ ยืนกันมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2482 หรือค.ศ. 1932 ถึงปีนี้ก็ 85 ปีแล้วครับ ทุกท่านคะ ได้ 85 ปีแล้วนะคะ โอ้โห น้องนกเพิ่งรู้ในวันนี้นะคะว่าอยู่ที่ประเทศไทย เขาร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติมาได้ 85 ปีแล้วค่ะ และชาวไทยท่านนี้นะคะ เขายังได้พูดต่อไปอีกนะคะว่า และมีแค่ประเทศเดียวในโลกสมัยจอมพล ป.พิบูลสงครามช่วงสงครามโลก อยากให้คนไทยมีความรักมีความสามัคคีกัน ถ้าได้ยินเพลงชาติไทยเป็นสถานที่กลางแจ้งเช่นตลาด ที่ราชการสถานีขนส่งจะยืนตรง อย่าว่าแต่เดินเลย นั่งกินส้มตำไก่ย่างอยู่นะ ก็ยังลุกขึ้นยืน เราเต็มใจและพร้อมใจ เพราะเราคือคนไทย แล้วเนี่ยนะคะก็คือความคิดเห็นของชาวไทยที่น้องนกได้นำมาอ่านให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันในวันนี้ น้องนกมีความประทับใจมากๆ และก็ได้ความรู้เยอะมากๆนะคะในวันนี้ น้องนกก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่าประเทศไทยนะคะร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติมาได้ 85 ปีแล้ว และก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกจริงๆค่ะทุกท่านค่ะที่ปฏิบัติกันมาแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ คิดว่ายังมีประเทศอื่นอีกด้วยนะที่ทำเหมือนประเทศไทย พี่ๆคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้เลยค่ะ พร้อมแนบลิงก์มาให้น้องนกดูด้วยนะคะ น้องนกก็อยากจะเห็นว่ามีประเทศไหนบ้างที่ทำเหมือนประเทศไทยนะคะ ทุกท่านค่ะ เห็นแล้วก็มีความประทับใจกับชาวไทยกับประเทศไทยเป็นอย่างมากนะคะ ที่มีการสำนึกถึงพระคุณของบรรพบุรุษนะคะ ทุกท่านนึกดูสิคะว่าก่อนที่เราจะมาเป็นประเทศไทยในปัจจุบันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะ ที่บรรพบุรุษของเราต้องเสียสละเลือดเนื้อนะคะ และเสียสละชีวิตในการปกป้องแผ่นดินนะคะ ทุกท่านคะแล้วพี่ๆ FC หลายท่านนะคะ ก็คงจะอยากถามน้องนกว่า เอ้าน้องนกแล้วอยู่ที่ประเทศลาวเขาไม่ทำแบบนี้กันบ้างหรอ ซึ่งน้องนกก็ขอบอกเลยนะคะว่าอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ ก็มีการยืนตรงเคารพธงชาติเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะทำกันอยู่ที่โรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เวลา 8 นาฬิกาตรงในช่วงเช้านะคะ เราก็จะไปยืนตรงเคารพธงชาติกัน แล้วถ้าหากถามว่าอยู่ทางราชการล่ะบริษัทเอกชนอะไรทั่วไป ไม่มีการยืนตรงเคารพธงชาติก่อนเริ่มงานหรือว่าทำงานอะไรหรอ อันเนี้ยนะคะก็จะมีบางสถาบัน บางสำนักงานของภาครัฐและเอกชนเขาก็มีการทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วถ้าหากว่าเป็นประชาชนทั่วไปชาวค้าขายอะไรเนี่ยก็จะไม่ได้ยืนตรงเคารพธงชาติ เวลาที่เราได้ยินเสียงเพลงชาติลาวนั่นเองนะคะ และต่อกับประเด็นนี้น้องนกก็จะเอาแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าน้องนกพูดอะไรผิดไปหรือว่านำเสนออะไรผิดพลาดไป น้องนกก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ และพี่ๆ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่อง ก็ช่วยกดติดตามช่องน้อยๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนกด้วยนะคะ กดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่น้องนกอัปโหลดลงไปค่ะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ พี่ๆ คะ รายงานสภาพอากาศอยู่ที่ทางบ้านของพี่ๆ FC ด้วยนะคะ ว่าตอนนี้บ้านพี่ๆ FC ร้อนหรือเปล่านั่นเองนะคะ ส่วนว่าอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ โอ้โห ร้อนเหมือนเดิมค่ะ <laughs> พี่ๆ เป็นยังไงก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องนกก็ต้องขอขอบคุณมากๆ ค่ะ และเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย